สวัสดีแมวบองปองกรุ๊ปเนี่ยด้วยบาท สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับอาจารย์เอ็มผีนะครับ มาเกือบไม่ทันนะครับแกะ ได้แล้วนะครับ
คือเนี่ยดุฮะ
อ้าว ของเดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับนี่มันจะมีผลเสียถ้าเราใส่ ล้อแรงเล็กนะครับ มันจะดีดนะครับเวลาเราสตาร์ทถ้าสตาร์ทแบบ ยังไงถ้าเราใช้แรง เบาๆนะครับ อ๋อนี่นะครับตัวดูดของเรานะครับพี่น้องก็ดูนะครับเอาไปดัดแปลงทำได้นะครับ โอ้โหเหงื่อเลยนะครับอาจารย์ โอ้ นะโมสามจบก็ออกแล้วมั้งครับนี่ เห็นเพื่อนๆใส่วินเล็กก็อยากใส่ตามนะครับ ก็เห็นในสอใส่วินเล็กนี่ก็ มันใส่วินเก้าแรงนี่ก็ มันพอดีนะครับเวลาเราเร่งนี่มันจะติดมือหน่อยนะ เพราะว่าทาโม่ตัวนี้มันใหญ่มากมันถ่วงนะครับเวลาเราเร่งมันจะขึ้นช้า แต่รอบมันไปยาวๆนะครับตัวใหญ่นี่ แต่ถ้าวินตัวนี้เล็กมากเวลาเราสตาร์ทนี่ มันจะดีดนะครับมันจะดีดเราเวลาเราสตาร์ทนะครับ นี่ขายไหมครับนี่
ไม่ขาย
ไม่ขาย ถ้าใส่วินพวก8แรงพวกนี้เราเดินเบารอบช้าๆเราใช้งานนี่มันไม่ค่อยลื่นนะครับมันจะติดเครื่องถอยหลังนะครับมันจะตีกลับนะครับ แต่ว่าการเร่งการ อันนี้มันทันใจนะครับเวลาเราเร่งนี่มันรอบมันขึ้นไวนะครับ ก็ของอาจารย์ MRP นี่ก็เดิมๆนะครับ มีทำอะไรบ้างไหมครับนี่เดิมทุกอย่างนะ เดิมแม้กระทั่งน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องก็ยังไม่ถ่ายนะครับ RT 140ตัวทันเดอร์นะครับของอาจารย์นี่ น่าจะทันเดอร์นะของอาจารย์เอ็มนี่ ถังน้ำมันนี่ก็เปลี่ยนบ่อยนะครับนี่ ก็คันนี้ก็เคย ไปชนกับ6ล้อมาแล้วนะครับนี่ ฐานตัวนี้งอถอยหลังเลยนะครับตัวนี้ แรงมากเลยอาจารย์เอ็มนี่ ก็เครื่องตัวนี้ก็กลิ้งอยู่ในถนนเลยนะครับ โอ้ยชาวบ้านวิ่งไปดูตกใจหมดนะ นึกว่าจะ ทำมาไม่ได้สภาพนี้นะครับ ตัวนี้ก็ทำมาใหม่แท่นเครื่องนะครับนี่ เครื่องนี้ก็บิดตกออก จากคันนี้เลยนะครับ โอ้ชนตอนนั้นใช่ถังน้ำมันมันขาดออกเลยเนาะ ถังน้ำมันนี่ขาดออกเลยนะครับ อ๋อไอ้นั่น มันเท่ากันเนาะครับ ไม่เอาตัวใหม่บ่เอาตัวเก่านี่นะ เท่ากันแล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวจะใส่กาวสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเช็ดดูตรงกลางมันนะครับ เดี๋ยวเวลาสตาร์ทเครื่องนี่รู้เลยนะครับไม่ต้องให้ใครบอกเดี๋ยวก็อยากได้ไดสตาร์ทอีก
อยากได้แล้วครับแต่ไม่มีตังค์
โอ้ย มันก็มันข้าวก็ข้าวเนาะ
มัน
แต่มีล้อช่วยแรงแปดแรงอยู่หลังบ้านอยู่ครับ อยากใส่ไหมลองดูไหม เอาไหม
ที่เดิมได้
มันเสียแต่ตอนเราสตาร์ทนี่แหละมันต้องเอาจริงๆนะ สตาร์ทเล่นไม่ได้นะวินเล็กนะ เดี๋ยว เอา ตรงหรือยัง
นั่นก็ละตรอง
นั่นแหละเอาเลย เอา
จัลมอกู
ยกหน่อยหนึ่ง ยกนิดนึง
หมด มันคือบ่เขา
โอ้ ยังงามเลยนะครับนี่ เสียแต่ลองเล็มมันเป็นรอยหน่อย เคาะหน่อยก็ได้ครับ
เกลือ เกลือปัญหานี่
เอาเลย
เข้าไปแล้ว
มันจะรวมแต่มันแน่นนะ ยังไงมันจะรวมแต่มันแน่น โอเคนะ โอ้แจ๋วเลย มองไกลๆนึกว่าแปดแรงนะนี่ มืดหน่อยนะครับ เอาเลยอย่าลืมแหวนด้วยนะ
พอแล้ว
ก็ประแจตัวนี้ก็เหล็กธรรมดานะครับเอาไปตัดทำเป็น ประแจนะครับทำเป็นประแจแหวนนะครับ
แน่นเลย
โอ้สุดๆเลย มาเดี๋ยวผมตอกให้ก็ได้นะครับ เอาถือให้ผมหน่อย นะ
จม
รัก
จะน้อยเลย เฮ้ย จัดเอ็ม
เดี๋ยววันหลังจะเอาเพนกวินมาฝากพี่น้องนะ
เสียงภาษาไทยโดย
เห็นเอ๊ะ อาจารย์เอ็ม ทำไมมันเสียวๆอย่างนี้อ่ะเอา ยกให้ในนะครับ ยกสายพานไปตัวหลังตัวโน่น ยกถอยหลัง เออ ก็ได้แค่กับเพลงมือ
ลองไหม
แรง ไข่มี่
อืม
วิกบ่เนาะ ยิงแรงเลย
เอามันจะแกว่งไหมครับลองดู แกว่งหน่อยนะ แกว่งไหม
เด้อเรา ปรีไม่มี
แกว่งหน่อยนึงนะครับ แกว่งนิดนึงนะครับ มีแกว่งนิดๆนะครับ ก็ วินพัดลมตัวอยู่ในล้อเฉลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับเหมือนจะเล็กกว่าของ RT ไปหน่อยนึงนะครับนี่มันมาอยู่ใกล้แบบนี้นะ ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนี่มันจะร้อนสายพานนะครับ
กี่วะนี่นะไปเลย ตัวบอยปุ้ยเลย นอนหดอาบัน นี่นะ
ก็เราขันน็อต ให้แน่นก็อย่าลืมพับ แหวนล็อกน็อต ข้อเหวี่ยงไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะอาจารย์ มันจะเครื่องเล็กไปเลยนะครับทีนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เอามาฝาก พี่น้องแค่นี้นะครับ ก็ สำหรับวิดีโอชุดนี้ลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หัวไฟเทคทีมด้วยนะครับ สวัสดีครับ